โอ้ย บักต่วนดังขนาดเลย ตั้งแต่เพลงหัวใจไซอิ๋วปล่อยไปเด้อพี่น้องเอ้ย ติดมาแรงใน YouTube Thailand นะครับ อันดับ 1 เลยนะครับ โอ้ย ผู้แซวผู้สาว FC หลายขนาดนะครับ เด้อ ผู้ใดสิจ้างมันไปร้องเพลงก็ติดต่อมาด่วนเด้อ เจ้านั้นมันสิอัปเดตราคาเด้ มันบักกะนี่หั่น ได้สาวมันอยากได้ 50 ได้นี่ ได้ ลูบปากไปจับมือเขาแล้ว แต่ว่าถ้ากูจะบอกเจ๊ไวแล้ว โพส เอ้ย บักต่วนอุตส่าห์มาหาเว้ย เอ้ย บ่ธรรมดาเลย บักต่วนนี่ โอ้ย บ่ซ้ำหน้ามึง กูจะบอกเจ๊ไวแล้ว มึงต้องเสียนั่นนี่กูเลย มือแรงนี่ โอ้ย ลูบคำจะขึ้นซอส โอ้ย บักต่วนขี้มูกกึดเอ้ย นั่นๆๆๆ พี่น้อง ได้ เอ้ย บักต่วน กูจะบอกเจ๊ไวนะผม จากที่ไปช่วยผู้อพยพนะครับ แล้วก็มีงานคอนเสิร์ตจนไม่มีเวลาดูแลนะครับ ประธานฮ่างมีอาชีพเฮ็ดนาพี่น้อง ทีมงานหลาย มีนาน้อยนะครับ มีนาอยู่ 2 ไร่ แต่คนหลายนะครับ ทำยังไงทำ 2 ไร่ให้มันได้เกิดประโยชน์พี่น้อง มา โตมา พักก่อน พักก่อน เบิ่งสภาพนักร้องพี่น้อง นักร้อง <laughs> เมื่อยอยู่บ่
ครับ เมื่อยอยู่ครับ
เปรียบเทียบ อันนี้นาผมนี่ นี่ 2 ไร่พี่น้อง ตรงข้ามนี่ 2 ไร่ อันนี้นาของอาผมนะครับ น้องของพ่อ เปรียบเทียบกันพี่น้อง พอดีผมได้อันนี้มาครับ ป๋าบุญมา ผมไปรู้จักกับป๋าบุญมานะครับ เจ้าของช่องทีวีอะไรนะ 67 ทีวีนะครับ บุญมาทีวี เพิ่นเอานี้มาให้ผม นี่ครับ มีมิกฟอสนะครับ กับฟาสโกนะครับ ของป๋าบุญมา ฉีดพ่นนะครับ หนึ่งฝานี่ผสมใส่ถังนะครับ ถัง 20 ลิตร ฉีดพ่น ผมลองเบิ่งนะครับ ปรากฏว่านาผมนี่จะเขียว สังเกตบ่พี่น้อง หญ้าบ่มีเขียว เหลือแต่หญ้าคะนาอะไรยังบ่ตัด อันนี้ดูนี่นะครับ ดูหญ้านะครับ เห็นบ่พี่น้อง ดินเดียวกันนะครับ ค่าดินอันเดียวกัน แต่อันหนึ่งงาม อันหนึ่งบ่งามนะครับ ขอบคุณป๋าบุญมาเด้อ ถามว่าไปสั่งซื้อไส ผมก็บ่จักคือกันครับ เพิ่นเอามาฝากผมนะครับ ใกล้สิเบิดเดี๋ยวผมจะไปขอเพิ่นอีกนะครับ ผมไปบึงกาฬ ผมจะไปแวะหาป๋าบุญมาเด้อ ผมจะไปขอเพิ่น ทีมงานประธานฮ่างก็เป็นนี่แหละครับ วันไหนที่ไม่มีคอนเสิร์ตนี่ พุ่น บางคนก็ล้างรถ ล้างเรือนะครับ เตรียมความพร้อม วันที่ 2 นะครับ เจอกันที่วังสะพุงนะครับ วันที่ 2 อยู่ร้านหยัง เอาไปติดตามเอา อยู่ไปเบิ่งในอันนั้นก็ได้ดอก เจออยู่ดอก วันที่ 2 เจอกันที่วังสะพุง